สวัสดีค่ะ บูธ Porsche ประเทศไทยนะคะ เราก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงาน Thailand International Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบสอง นี้ค่ะ วันนี้เรามาด้วยคอนเซปต์ Porsche There is no substitute นะคะ ก็คือไม่มีอะไรทดแทน Porsche ได้ค่ะ เรานำเสนอกันด้วย สี่ มิติด้วยกันในบูธนะคะ ก็มีทั้ง หนึ่ง เริ่มต้นเลยด้านหลังนี้ค่ะ กับ Heritage นะคะ เก้าหนึ่งหนึ่ง Spirit เจ็ดสิบ ที่มาพร้อมความพิเศษก็คือ Limited Edition หนึ่งพันห้าร้อย คันทั่วโลกเท่านั้นนะคะ และก็มีโซนด้านข้างคือ Motor Sport ค่ะ เราได้นำเก้า เก้าหกสาม นะคะ Porsche ที่เป็นตำนานของการแข่งขันรถนะคะ ผ่านสนามแข่งทั่วโลกแล้วก็ได้รางวัลมามากมาย พิสูจน์ให้เห็นถึงแบรนด์ Porsche นั่นคือรากฐานแห่งมอเตอร์สปอร์ต แล้วก็สืบทอดมาจนถึงรถรุ่นปัจจุบันค่ะ และก็ในส่วนที่ สาม นะคะ ส่วน Urban ค่ะ Urban เนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงรถรุ่นใหม่ที่มาพร้อมเทคโนโลยีทันสมัยมากมาย ไม่ว่าจะเป็น เจ็ดหนึ่งแปด Panamera Taycan Macan นะคะ แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นค่ะ ไฮไลท์อีกคันหนึ่งนะคะ อยู่ด้านหลังของบูธก็คือโซน Adventure ค่ะ เราได้นำ Cayenne เอส อี Hybrid นะคะ ที่ผ่านการทดสอบสมรรถนะการขับขี่ระยะเวลายาวนาน แล้วก็ระยะทางไกลกว่า สองหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะคะ จากกรุงเทพถึงสตุตการ์ดประเทศเยอรมนี ขับจริง ขับแรง ขับโดยคนไทยนะคะ โดยที่นำมาโชว์ที่งานนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็อยากให้เข้ามาเยี่ยมชมบูธรถยนต์ Porsche ประเทศไทยนะคะ เรามีข้อเสนอพิเศษมากมายเลยทีเดียว เกือบเกือบทุกรุ่นเลยนะคะ หลากหลายรุ่น อยากจะ customize ให้กับท่านที่สนใจ Porsche ตามที่ท่านสนใจ แล้วก็ท่านสามารถที่เลือกได้ว่าอยากจะรับแคมเปญไหนนะคะ แอบกระซิบนิดนึงว่าอย่าง Taycan นะคะ เรามอบข้อเสนอพิเศษเนี่ยถึง เจ็ด หลักเลยทีเดียวนะคะ อยากให้เข้ามาเยี่ยมชมบูธรถยนต์ Porsche ปรึกษากับคุยกับที่ปรึกษาทางการขายของเราได้ค่ะ หรือถ้าท่านไม่สะดวกในงานนะคะ สามารถไปที่โชว์รูม Porsche ทุกแห่งทั่วประเทศได้เช่นกันค่ะ แล้วพบกันนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมค่ะ
เมื่อกี้ไปฟังผู้บริหารนะจาก Porsche นะครับคุณปาล์มนะครับก็พูดถึงโดยรวมของบูธแล้ว เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์กันดีกว่านะครับ อย่างคันที่อยู่ข้างหลังผมนะครับสามคันตรงนี้ก็คือไฮไลท์ทั้งหมดในงานนี้นะครับ ตัวนี้ครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง Spirit หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะหรือว่าจริงๆก็คือ ไนน์วันวัน Spirit เจ็ดสิบ นะครับสะท้อนกลิ่นอายยุค หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นไฮบริดนะครับ เครื่องยนต์บ็อกเซอร์ สามจุดหก ลิตรนะครับ พร้อมด้วยเทคโนโลยี e-turbo นะครับ มีเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย คันทั่วโลกนะครับ ใครสนใจก็มาดูกันได้นะ ส่วนอีกคันหนึ่งนะครับ ก็คือตัว ไนน์วันวัน จี ที สาม นะครับ รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะครับ ในตระกูล จี ที สาม นะครับ ก็เปิดตัวพร้อมกัน สอง รุ่นคือ จี ที สาม นะครับ ตัวนี้จะเน้นในเรื่องของสมรรถนะในสนามแข่งปีกหลังคอหงส์นะครับ แล้วก็รุ่น Touring Package เน้นความหรูหรานะครับ เครื่องยนต์ สี่จุดศูนย์ ลิตรนะครับ บ็อกเซอร์นะครับ แล้วก็ไม่มีเทอร์โบนะครับ ห้าร้อยสิบ แรงม้าครับ อยู่ข้างหน้านี้นะครับ เป็นรถแข่งจริงๆนะครับ ก็ไปแข่งเรอมังมาแล้ว ตัวนี้ก็คือตัว เก้าหกสาม นะครับ ก็ จะโชว์ในเรื่องของนวัตกรรมวิศวกรรม ในเรื่องของน้ำหนักที่เบาแล้วก็มี aerodynamic นะครับ ตัวนี้จะไปอยู่ในตัว Taycan แล้วก็ Macan ครับ นอกจากไฮไลท์ สาม คันที่อยู่บนเวทีแล้วนะครับ ก็จะมีรุ่นใหม่ที่เป็น model year ปีนี้นะครับ อย่าง Cayenne ธรรมดาแล้วก็ Cayenne ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือตัว e-hybrid นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ประกอบในภูมิภาคนี้แล้วนะครับนำมาขายในบ้านเราจำหน่ายในบ้านเราแล้ว ราคาก็จะลดลงมานะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งที่อยู่ด้านหลังนะ ผมอยากจะโชว์คันนี้มากเลยนะครับ เขาขับจากที่กรุงเทพนะครับ ประเทศไทยเนี่ยครับกลับบ้านเกิดที่สตุตการ์ดที่เยอรมันนะครับ กับรถคันนี้เลยครับ คันนี้ลุยกลับบ้านเกิดที่สตุตการ์ดไปเยี่ยมชมโรงงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กับตัวนี้เลย Cayenne นะครับนะแล้วก็แต่งอย่างเงี้ยเอาทรงนี้เลยคันนี้เลยนะครับ กลับไปแล้วนะก็สามารถที่จะมาดูได้นะครับนี่นะก็จะมีstory เขาอยู่นะครับ Cayenne เอส อี Hybrid Coupe นะครับตรงนี้นะก็สามารถที่จะมาชมกันได้ ก็ไฮไลท์นะครับก็จะเป็นรถอยู่ สาม คันบน stage นะครับ แล้วก็มี Cayenne ที่ประกอบในภูมิภาคนี้แล้วรวมไปถึง Cayenne คันนี้นะครับที่กลับไปถึงจากเยอรมันนะต้นกำเนิดเลยนะ ส่งจากบ้านเราส่งจากเยอรมันมาขายที่บ้านเรา แล้วขับจากที่บ้านเรากลับไปที่เยอรมันนะครับ ไปกลับมาแล้วก็เอามาโชว์ในงานนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือในรวมๆของบูธ Porsche นะครับในงาน Motor Expo ปีนี้ครับ